Hello everyone, welcome to พี่ภา Family
อ่า
ยังมืดอยู่เนาะปู่ตุ้มเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเนี่ยเนี่ยมันเริ่มดับแสง
เห็นไหมแต่ตัวตัวพาสว่าง
อืม
ของปู่ตุ้มไม่สว่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแสง
ค่ะ
เราที่จริงก็ครอบครัวเราอะได้ ไม่มีมันมีอยู่ก็ครอบครัวเรา
อืม <laughs>
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ใครมาหาพี่ภาคะ <laughs> มาหากันแล้วมาหาจนเจอ
ตัวจริงเสียงจริง
ใช่ ฝากบอกลูกเอ๋ฝากบอก น้องช่างออสแล้วก็ฝากบอกน้องๆทุกคนด้วยว่าตอนนี้ปู่ตุ้มมาถึงบ้านแล้วนะคะ
<laughs>
ได้ขนมมาฝากเยอะแยะเลยค่ะ
ไม่เห็นแกเดินมา
<laughs>
ปกติแกจะเดินตลอด
ดีใจเนาะปู่ตุ้มเนาะ
ดีใจดีใจโอ้ยได้เจอตัวจริงเสียงจริง
เจ๊ไก่ก็มาค่ะ เจ๊ไก่ก็มา ย่าตุ่นก็มา
อืม
นะคะเจ๊ไก่
สวัสดีค่ะ
ผู้สาวขาเลาะผู้สาวขาเลาะ
สวัสดี
ย่าตุ่นนะคะ แล้วก็
ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด
พี่ๆเพื่อนบ้านของเรานะคะ
สายยารัตน์ใส่ปากไม่แดงไม่มีแรง
แค่นี้ก็ดีใจแล้วชีวิตของพวกเรา
ขออีกนิดนึงเล่นลาปาก
คุยกันมาเราคุยกันมาเกือบ
เฮ้ยสองปี
เกือบสองปี
สองปีแหละ
เกือบสองปีเรายังไม่ได้เจอเจอกันเลย มีแต่ใจ มีแต่ส่งใจหากัน
<laughs>
วันนี้เป็นวันแรกวันดี ที่ได้มาเจอจ้ะ
ฟุกได้ดูเลยมาเจอเจ๊ไก่
<laughs> ไม่ฟุก
คิดคิดว่าไม่เจอ
ไม่ฟุกได้ยังไงปู่ตุ้ม
<laughs>
กะว่าเจ๊ไก่มาถึงนี่แล้วก็จะชวนไปหาปู่ตุ้ม
อืม
แต่ปู่ตุ้มดื้อไม่ยอม
อืม
ปู่ตุ้มมาก่อนจ้ะ ปู่ตุ้มมาก่อนเมื่อเช้านี้แวะไป
แกแบบแกตั้งใจจะมาอยู่แล้ว
คุณ คุณ สิริพาเลี้ยวไปหน่อย
แล้วยิง
อ๋อ
ยิงด้วยนะ
เลยเลยไปนู่นใช่ไหมเลยไปนู่น
นู่นนู่น
ไปถึง
ถึงอนามัยไม่ถึง
ย้อนหลังมันเลี้ยวไปก่อน
อนามัยนู่น
อ๋อทำไมนู่น
อ๋ออนามัยหนองว่า
เออ พาเลี้ยวไปนู่น
ไอ้หนองนี่มัน
อ๋อค่ะ
แต่จริงๆเขาเรียกอะไรนะที่
ไม่ใช่
ซับมะนาว
บ้านเกาะ
บ้านเกาะลัง
อ๋อที่มาทางนี้
บ้านเกาะหลัง
ไปเลยไปใช่ไหม
บ้านเกาะลัง จริงๆมันไม่มีเกาะหรอกปู่คนที่เขามาอยู่ที่นี่คนเก่าคนก่อนที่เขามาอยู่ที่นี่เขามาจากบ้านเกาะลัง
เจ๊ไก่แกโบกอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าไม่เห็นเสื้อลายๆ อีนี่ก็ขับรถไว
อื
ที่อำเภอ
ไว
ม
พิมาย เขาก็เลยมาตั้งชื่อบ้านเดิมเขา
ก็เลยเลยไป เลยกลับมาอ้อก็ยังนึกว่าอ้อจะมา
จริงๆมันไม่มีเกาะ
อ๋อคนคน
ทางนี้ร้านค้าตรงนี้มาถามเขาแล้ว
เมืองนี้มันมาหลายทั้งสระบุรีนะ
เขาบอกว่าไม่มีบ้านคนชื่อนี้
ทั้งส
ร้านลืมลืม
ต้อง ติดป้าย
เราก็ไม่รู้ว่าอยู่หรือไป
ค่ะ
บ้านเลขที่สี่สิบสาม
บ้านเลขที่สิบสาม
เขาบอกว่าให้ไปถามบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านเลขที่น่ะเขาก็ไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นบ้านใคร
อ๋อค่ะ
ก็เลยไปนู่นก็ไปเจอรถของเจ๊ไก่
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกที่สุดท้ายคือบ้านผู้ใหญ่จบ
จอดอยู่นู่น ถามว่ารู้จักกันไหมเออ
หรือให้เจออสมคนหนึ่งจบเลย
โอ้ยตลก
อ๋ออ๋อแวะแวะไปถามร้านนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ถาม
อ่า
อ๋อ
จะไปหาบ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ปิด
ค่ะ
วันเนี้ยเขา ร้านเนี้ยเขาบอกว่า บ้านผู้ใหญ่เขาขายของ
ค่ะ
ใช่ไหมเออเขาก็ปิดแล้วก็ขับรถมา แต่เจ๊ไก่น่ะเขาจอดกินข้าวอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไง จำรถได้
<laughs> ค่ะ
เราก็ยังพอไปเติมเขาได้
เจอเลย
ไม่ต้องกลัว
เจอกัน
ค่ะ
ผมเป็นคนทำ
เขาก็บอกโอ้ดีใจได้เจอเลย
ปูตุ้มปูตุ้มท
ได้เจอพี่สาว
คือจะจดไว้
ำค่ะ
จดไว้วันนี้ใครมาใครมาใครมา
ปูตุ้มทำละเอียดดีแล้วล่ะค่ะ
ใช่ใช่เราต้องแล้วก็ คนไหนมาบ่อยคนไหนมา
ค่ะ
คนไหนมา
เพิ่งเจอกันครั้งแรก
เราก็วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ เราควรจะไปช่วยใคร
อ่าที่กระบี่
ก่อนที่เขา กำลังหาหาเราก็เขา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 อาจจะไม่เก่งเหมือนน้องอภันต์ไง
ค่ะ
ไปวิ่งหาค่อยพูดเกรงใจอะไรเงี้ย
น้องน้องอภันธ์พาสงสารแกอยากให้แกได้
อ่า ก็เลยก็เลยพยายามพยายามจริงๆ
เพราะว่าแกได้ใช้ แต่แกก็ฟังพวกเราอยู่นะแกแกก็ทำตัวบ้านเล็กเพิ่มขึ้น
อ่า
แกทำได้
ก็ก็ก็อยากให้เขาคิดถึงไงว่าเราหวังดี ก็อยากให้เขาคิดว่า ไม่ไม่กลัวเลยคุณจะมาแข่งโอ้แค่นี้ผมก็ ไปหาเพื่อนฝูงไม่ไหวไม่ไหวแล้วพันห้าร้อย
ค่ะ พาดีใจแค่นี้แค่นี้ดีใจแล้วปู่ตุ้ม
เข้ากันหมด อันนี้มันจริงครับ
อ่าเราไปช่องไหนไหนน้องๆน้องๆเห็นเราเข้าไปอย่างเงี้ยเขาทักเขาเขารู้จักเราเราก็ดีใจแล้วเนาะ
อืมใช่
แล้วก็อยากให้จำไว้เลยนะทุกคนอยากให้ทุกคน ช่วยกันไม่ต้องกลัวมันหมด
ใช่
เราเราเห็นใครเขาต้องการ เราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เขาแล้วเราก็จะได้เพิ่มเข้ามาอย่างหนึ่งที่ได้ใช่ไหมปู่ตุ้มได้ความสุข
อืม ใช่ ใช่ ใช่
นะคะ
มันมันมันให้ไปแล้วไง
เวลาเรามีความสุขแล้วเป็นไงสวยวันสวยคืนเหมือนพี่พานี่แหละค่ะ
<laughs> ผมผมนี่มีความสุขคิ้วจะดำแล้ว
แล้วเห็นปู่ตุ้มไหมปู่ตุ้มก็หล่อวันหล่อคืน
<laughs>
ให้อย่างเดียวพี่คนนี้มีแต่ให้
แข็งจริงๆสภาพเมื่อก่อนนี่จะแย่อ่อนแอ แต่พอมีเพื่อนได้พูดได้คุย นี่พูดเรื่องจริงสภาพป่วยนี่มันอยู่ที่จิตใจ
ค่ะ
ถ้าจิตใจเรา
ย่าบอกอยู่ดีขึ้นใช่ไหมคะปู่ตุ้มดีขึ้น
เราดีเออ ดีขึ้น ดีขึ้นจริงๆเมื่อก่อนขับรถไม่เมื่อก่อนขับรถไม่ได้เลยนะเนี่ย
สิ่งไหนที่เราไม่สบายใจเราเคลียร์ทิ้งเนาะปู่ตุ้มเนาะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ขับได้เห็นไหมเนี่ยวิ่งมาเนี่ยร้อยประมาณร้อยกิโล
ค่ะ ขับขับรถ
ไม่ถึงร้อยกิโลประมาณ
ขับรถผ่านบ้านพี่พาพี่พาคิดว่า วัยรุ่นที่ไหนมาขี่รถเร็วจัง หันไปทีวุบไปเลยนะคะเพื่อนๆเจ้าขา
ต้องเรียกกลับใช่ไหม
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วปู่ตุ้มขา
โทษ
ตอนตอนสมัยตอนสมัยพี่พาขึ้นใหม่ๆเนาะ
เราก็
อย่างลูกเอ๋เนี่ยเหมือนยังไงก็เหมือนเดิม
ทำอะไรเรามีความสุข
โอ้ยลูกสาว
พอ
ทุกวันนี้แกก็
ผม
ถึงเราจะไม่ได้ขาย
ผมจะไม่ถือโทษผมจะไม่ถืออะไรเลยนะเขาสะดวกมายังไงก็
ใช่
ถือทุกคนมีงานไงคุณบาก็จะไม่
ถึงไม่ พอเขาผ่านแล้วน่ะเขาก็จะมีเพื่อนเยอะขึ้น
บางบางบางคนเขาอาจจะไปทำงานสองโมงเลิกห้าโมง แล้วคุณจะมาให้เขามาหาคุณตอน
ค่ะ
เที่ยงมันก็ไม่ใช่
อือฮึ
อืมมันเขามีเวลาเท่าไหร่เขาเข้า
เกสรไม่อยาก
อือฮึ
มา
เออ
ก็ก็ช่วยกันก็เราก็พยายามที่จะ
ห้ามอารมณ์ทะเลถลาย
ไปช่วยกันผลักดันให้น้อง
ถ้า
คือคือตอนเขาอยู่กับเราเน่ะเราเรา เราเราคิดเขาว่าเป็นพี่เป็นน้องเนาะ อ่าพอพอเขาเต็มแล้วพอเขาหายไปน่ะเราคิดถึงพี่ภาก็อยากจะบอกว่าถึงไม่มีเวลาเยอะนะคะ
ๆเพราะต่างคน
ถึงไม่มีเวลาเยอะแต่พวกเราก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะไม่เป็นไรเราไม่ว่าเราไม่ว่าเนาะปู่ตุ้มเนาะ
ใช่
ถึงปู่ตุ้มเนี่ย แกผ่านแล้วนะคะถึงจะมีเวลาน้อยนะคะมาหาพี่ภานะคะถึงจะมีเวลาน้อยพี่ภาก็อภัยนะคะยังดีนะคะได้นิดนึงยังดีกว่าไม่ได้นะคะ
<laughs> แต่ก็ไปก็ไปประจำได้นิดได้หน่อย
<laughs> ตอนนี้มีเวลาแล้วเนาะปู่ตุ้มเนาะหายเหนื่อยแล้ว
มีแล้วมีแล้วหาย
น้องก็โอ้โห
ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ค่ะ บางทีเพื่อนๆเราน่ะปู่ตุ้มไปเปิดให้น่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่ไปนะปู่ตุ้ม ใช่ไหมคะเขาไปเปิดไปช่วยเราน่ะแต่คิดว่าเขาไม่ไปนะคะ
ไม่มันอยู่ที่การที่เราวิเคราะห์นะ
แต่เขาไม่มีเราแต่บางคนน่ะเขาไม่ได้มาพิมพ์คุยกับเรา
มัน มา ใช่บางคนก็ไม่แสดงตัวเลย
ค่ะ
แต่เราวิเคราะห์ออกมาเห็น คนอยู่ในห้องเราเท่านี้อ้าวอีแอบเท่าไหร่แล้วใครจะพูดอีแอบ
ใช่ค่ะ
นี่แหละต้องวิเคราะห์แล้วใคร
เพราะเราเพราะเราถ้าเกิดที่แอบทักผิดเนี่ยเดี๋ยวกลัวคนที่เขามาแอบอยู่เขาจะเสียใจ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมารยาทที่ดีเราไม่เราพยายามไม่ทาย
ก็ก็วันนั้นอย่าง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 พี่อีทแกหายไปเนี่ยช่วงนั้นแก ใจแกเสียเรื่องเรื่องเรื่องนี้ ว่าแกจะหายไปผมคิดถึงแกมากเลย
ค่ะ
เพราะปกติพี่อีทจะต้องมาอันดับหนึ่ง แล้ววันนั้น
บางทีบางทีเราเสียใจเนาะปู่ตุ้มเนาะคนที่เราเคยเห็นแล้วเราไม่เห็น
หลายหลาย หลาย เออหลายเออไม่เห็นอ่ะ
มันผูกพันได้ไงปู่ตุ้ม
พอบอกว่าโอ้คิดถึงพี่อีทจังเลยเนี่ยไม่ได้มาหลายวันแล้วแป๊บเดียวแกโผล่ทัก
อ่า
เราดีใจเลยนะดีใจเลย
บางทีบางทีแกฟังเราอยู่
เออ แสดงว่านี่เขาเรียกอีแอบตัวจริง
ค่ะ แกฟังเราอยู่แกฟังเราอยู่
<laughs> เพราะนั้นก็ขอบคุณทุกคนเลย ทุกวันนี้ก็คงจะต้องไปช่วยน้องๆพี่ๆกันต่อไป
เพื่อนๆได้ยินนะปู่ตุ้มขอบคุณทุกคน
ผมผมสัญญาเลยว่าผมจะไปช่วย
ค่ะ
ตราบใดที่ผมไม่ไปลงหมอนนอนเสือ
เราไม่ทิ้งกันนะปู่ตุ้มเนาะ
<laughs> ไปลงหมอนนอนเสือ
แล้วเวลาพี่พาเหวียงน่ะเวลาพี่พาเหวียงน่ะหลบกันให้ดีนะเออ
<laughs>
ปู่ตุ้มเนี่ยหัวเราะกิ๊กเลยล่ะพอพี่พาเหวียงน่ะชอบจัง นะคะแต่พี่พาไม่เหวี่ยงง่ายๆหรอก
ชอบ
อ่าจะเหวี่ยงกับพวกที่มาป่วนนะปู่ตุ้มเนาะเราเล่น
ก็ธรรมดาเราเราเราเจ้าของช่องอ่ะเราก็ต้อง
เราเล่นถูกคน จะได้รู้ว่าไผเป็นไผ
เราก็ต้องปกป้องคนของเราไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาฟาดอยู่
ใช่ใช่ อืม
เจ้าของช่องฟาดก่อนแล้วไม่สนแต่ว่าเราฟาดแบบผู้ดีเราไม่ใช่ป่วน
ปู่ปู่ตุ้มจำจำที่มีมีคนหนึ่งไหม
คน อืม
มาจากแถว หัวงูนั่นแหละ พอมาจะเอาอย่างเดียว จะเอาอย่างเดียว จะเอาแถมมาบอก เธอ เธอเอาฉันขึ้นไปแฝน ฉัน ฉันต้องการห้าอันสิบอันอย่างเงี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หาจับถอดแจ็คเก็ตออกซะเลยเป็นไง สะใจไหม
นี่ไปบ้านผมเหมือนกันเอาเอาห้า
ใช่ใช่
ถอดกุญแจเลย
ถอดเลยปู่ตุ้ม จะได้รู้ว่าไผเป็นไผแม่นบอแม่นบอเพื่อน
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ เราเราถอดแล้วเขาก็ไม่มาอีกถอดเลย เขาเทวริเทวริสแจกกล้วยไปเลยห้าลูก
ๆโหด ใช่ เพราะบ้านเราบ้านเราพูดถึงพวกเราใจไม่แคบอยู่แล้วใครมาให้หมด แต่ถ้าจะมาบอกเราว่าฉันจะเอาเท่านู้นเท่านี้แล้วไปเถอะ
ถึงบอกน้องๆนะ
ปู่ตุ้มร้อนไหมคะ
เดินเดินทำงานให้บ้านไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนเพราะว่าผมชิน ก็ก็ขอประทานอภัยนะไม่ได้ลงจากรถนะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากสภาพร่างกายก็
ปู่ตุ้มยิงปู่ตุ้มยิง
<laughs> ยิง ยิงแอ๊กแอ๊ก
รอเลือกได้
<laughs> แล้ว
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก ก็ดีใจดีใจที่ได้เจอ ตัวจริงเสียงจริงโอ้ตัวจริงสวย
ยืม ยืมเงินนี่ปรึกษาไม่ได้เลยนะปู่ตุ้ม
ถ้าถ้ายืมเงินผมมีนะครับ
อ่า แล้วแล้วห้ามเอาไปแอบอ้างด้วยนะปู่ตุ้มนะ
อายแต่
ใช่คนไหนเอาไปแอบ
อย่าอย่าทำบาปนะ
คนคนไหนเอาไปแอบอ้างก็ประกาศว่าทันทีนะผมไม่รู้เรื่อง
อ่า รู้ รู้ไว้นะ รู้ไว้นะ ถ้ามีใครไปแอบอ้างปู่ตุ้มนะ
เออ
ไม่ ปู่ตุ้มราคาแพงไง
กูตุ้มคนดังก็อย่างนี้แหละ กูตุ้มดัง
ไม่ผมเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก
เรามี เรามีลูกหลานเยอะไง
ลูกหลานเยอะเราต้อง ให้เกียรติลูกหลานด้วยเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เรามีลูกหลานเยอะ เขาก็เลยคิดว่า เออ ใช้เอาชื่อเราไป ก็คงจะหาง่ายขึ้น
อย่าก็ขอเตือนว่าขออย่า
ไม่เอาไม่เอา
อย่าอย่าอย่าคิดว่าผมไม่มี power
ไม่น่ารักพวกเรารู้ พวกเรารู้หมดเลย ปู่ตุ้มก็รู้ พี่พาก็รู้ เจ๊ไก่ก็รู้ พี่พา พี่พาบอก พี่พาบอกไว้ก่อนนะ ทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ห้ามทำอีกนะ บาปจริงๆ ตรงนี้จะไม่ตัดด้วย เดี๋ยวจะลงให้เห็น จะได้รู้ว่าพวกเรารู้ แล้วก็ห้ามรังแกปู่ แล้วก็ห้ามรังแกพี่พา เดี๋ยวฟ้องปู่ตุ้ม
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไรผมก็ ให้มาแค่นี้แหละแต่ว่า ต้องต้องไม่ถึงที่สุดนะถ้าถึงที่สุดก็จับให้ก่อน
ไม่เอา ไม่เอาไม่
ผมไม่ใช่นักเลง
ไม่น่ารักเนาะคุณลุงเนาะ คือ
ไม่ใช่ คือไม่ใช่ไม่ใช่อันธพาลแต่นักเลง
คือใครก็อยาก คือใครก็อยากจะช่วยเรานะเพื่อนๆ
ใช่
ใครก็อยากจะช่วยเรา เขาเต็มใจช่วย เขาช่วย แต่คนที่เขาไม่เต็มใจช่วย ห้ามมาดึงเอาชื่อพวกเราไปไปเกี่ยวข้อง แป๊บหนึ่งนะคะ